เอาละเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งริมคลองเนาะ ขี่รถผ่านริมคลองเป็นทางลัดเนาะ ทางลัดเป็นแนวนี้ทางลัด <laughs> ทุลักทุเลนิดนึง โอ้โอ้โอ้หลบสิหลบสิหลบสิ เออ หลบหลบหลบ ไปไปไปบ่ ถนนริมคลองพี่น้องเอ้ยเขากำลังขุด คลองเลาะคลองใหม่เนาะ ก็สิหกๆแหน่นิดนึง บรรยากาศดีพี่น้อง เนาะอากาศดีไม่ร้อนด้วย นะ เขากำลังหลอกคลองใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หลอกคลองใหม่ถางหญ้าให้พร้อม ถนนริมคลองก็เป็นแนวนี้ล่ะ คลองลำพุทรานะคะเนาะ คลองลำพุทรา ไปไปไป น้ำกำลังขึ้นนี่นี่ เนาะ ใครเคยมามั่งคลองลำพุทราลาดกระบัง เนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเย็นเย็นเย็นสบาย นี่จะเป็นผักตบชวานะคะเนาะ ตบชวาขึ้นเต็มเลยนะคะลอกอันนี้ เพิ่นลอกบ่ทันแล้วเนาะ ลอกขึ้นมาบ่ทันแล้ว ข้างๆนั่นก็จะเป็นผัก แว่นนะคะเขาปลูกผักแว่นขายผักบุ้ง ผักแว่นกับผักบุ้งนะคะ เนาะ พี่น้องปลูกผักแว่นกับผักบุ้งขาย อันนี้จะเป็นผักแว่นนะคะ เนาะ นี่จะเป็นผักแว่นเด้อพี่น้องเด้อข้างๆนั่นเด้อ ที่เป็นเห็นเขียวๆอ่ะอันเนี้ยเนี่ยผักแว่น เนาะ ก็จะปลูกผักแว่นกับผักบุ้งขาย แถวนี้เนาะ คลองลำพุทรา อันนี้คือผักแว่นนะคะเนาะ ยอดงามงามเลยพี่น้องเวลาเขาเก็บ หลบสิเฮ้ยไอ้ดำหลบหลบหลบ หลบสิ นอนไม่หลบเลยนะเราเนี่ยฮะ นอนไม่หลบ เออ คนจะไปนอนไม่หลบ อันนี้จะเป็นผักบุ้งนะข้างๆเนาะ นี่จะเป็นผักบุ้งผักตบชวาเนาะพี่น้อง ไอ้ฝั่งเนี้ยเป็นผักแว่น ไปแล้วเลี้ยวออกแล้ว เลี้ยวออก ถึงบ้านแล้ว ปลอดภัย ถึงแล้วทางลัด